แล้วรู้หรือไม่คะว่าข้าวโพดเป็นอาหารของมนุษย์อย่างเราแบ่งออกเป็นกี่ชนิด คำตอบก็คือ 4 ชนิดค่ะ ได้แก่ข้าวโพดหวาน ข้าวโพดคั่ว ข้าวโพดแป้ง แล้วก็ข้าวโพดข้าวเหนียว รู้ไหมคะว่าข้าวโพดข้าวเหนียวนั้นเป็นที่นิยมมากในหมู่นักเพาะกายและก็นักกีฬา เพราะช่วยในด้านความสามารถในการปรับปรุงประสิทธิภาพการทำงาน และเสริมพละกำลัง เพิ่มพลังงานได้ ในขณะที่คนทั่วไปหากกินข้าวโพดข้าวเหนียวก็จะได้รับประโยชน์เช่นกันค่ะ ประโยชน์ที่ได้ก็คือ ช่วยให้ระดับพลังงานที่ยั่งยืน เพราะข้าวโพดข้าวเหนียวสามารถช่วยเพิ่มระดับพลังงานได้ โดยเฉพาะหากคุณเป็นนักกีฬาหรือว่าชอบออกกำลังกาย จะช่วยให้มีเรี่ยวแรงมากขึ้นได้ มีประสิทธิภาพมากเนื่องจากปริมาณอะไมโลเพคตินสูง และย่อยได้ช้ากว่าคาร์โบไฮเดรตประเภทอื่นๆ แต่ในขณะที่ย่อยได้ช้าแต่ก็ย่อยง่าย และมีประสิทธิภาพเช่นกัน ทำให้ร่างกายของเราได้รับพลังงานที่ยั่งยืนมากขึ้น และดีกว่าการบริโภคคาร์โบไฮเดรตและน้ำตาล เหมาะในการกินเป็นเมนูตอนเช้าด้วยค่ะ เพราะจะทำให้ทั้งวันคุณมีพลังงานที่เพียงพอ ข้าวโพดข้าวเหนียวที่อร่อยต้องเป็นข้าวโพดที่สดค่ะ เวลาเลือกซื้อนะคะ ถ้าหากว่าเราเลือกซื้อข้าวโพดทั้งฝัก ควรเลือกซื้อที่เปลือกที่มีสีเขียว เพราะแสดงถึงอายุการเก็บเกี่ยว ไหมของข้าวโพดยังสด ถ้าปอกเปลือกดูแล้วเมล็ดต้องเต่งตึง เรียงเป็นแถวเป็นแนว ไม่มีช่องโหว่ ใช้เล็บจิกเมล็ดข้าวโพดที่ปลายฝักจะต้องมีน้ำแป้งไหลออกมา ส่วนข้าวโพดที่ปอกเปลือกออกแล้ว ต้องเลือกฝักที่มีเมล็ดเต่งตึงไม่ลีบแบน เมล็ดมีสีมันวาว เงาฉ่ำ น่าทาน และฝักต้องไม่มีกลิ่นเหม็นเปรี้ยวค่ะ หรือจะให้ง่ายนะคะ ถ้าหากว่าอยากทานข้าวโพดข้าวเหนียวดีๆ ต้องเลือกข้าวโพดข้าวเหนียว Waxy Iris ค่ะ เพราะผ่านการทดสอบมาแล้วว่าสามารถเก็บรักษาความหวานเหนียวนุ่มอร่อยได้นานกว่าสายพันธุ์อื่นๆนั่นเองค่ะ